เรื่องเกมกันมาหอมปากหอมคอแล้ว เรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่า
โอ้
เกมวันนี้สนุกแน่นอนใช่ไหมพี่นา
พี่น่าเลือดร้อน
อ้าว
เกมอะไรคะ
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่าคำต้องห้ามนั่นเองค่ะ
โอ้
ว้าว
ก็คือพี่เห็นแบบครั้งที่แล้วก็คือได้เล่นกันกับได้
อือหือ
น้องๆได้เล่นเกมนี้กันเนาะที่มาจากพี่ๆอะไรนะ
เทพลีล
ช่องเทพลีล
เทพลีล
เทพลีลา
า
า ใช่จากช่องเทพลีลาก็คือพี่เห็นแล้วแบบอยากเล่นก็เลยแบบขอพี่ทีมงานแบบขอเล่นอีกสักหนึ่งรอบค่ะเพราะครั้งที่เราไม่ได้เล่นอะไรอย่างงี้
า
อ่า
ก็เลย วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม คำ
คำ
คำต้อง
ต้องห้ามกัน
ต้องห้ามค่ะ
ห้าม
จะเป็นเกมเทพลีลา
เกมเทพลีลา
เราต้องมาดูกันว่าวันนี้มันจะเป็นคำต้องห้ามหรือคำต้องพูด
ใช่
อุ้ย
ก็คือกติกาทวนกันอีกรอบเนาะก็คือแต่ละคนนะคะก็จะได้คำ
ไว้บนหัว
มาไว้บนหัว <laughs> อย่างนี้เนาะซึ่งเราเนี่ยห้ามหลุดพูดคำที่อยู่บนหัวเราออกมาก็คือส่วนเพื่อนๆแต่ละคนก็สามารถ
ทำให้
ทำปั่นให้พวก
แต่ละคน
สายปั่น
เรา
ใช่ถูกต้อง
พูดคำนั้นออกมาถ้าสมมติใครคนหนึงพูดคำของตัวเองออกมาก็จะแพ้ถูกกำจัดออก
ใครที่เป็นคนที่ทำให้คนนั้นพูดออกมาได้ก็จะได้แต้มด้วย
ก็จะได้แต้ม
ได้คิว
เป็นคนคิว
คิว
ตื่นเต้น
แต่ระวังนะคะอย่าฆ่าตัวเองนะคะ
ซึ่งคำเนี่ยไม่มีหมวดหมู่ด้วยเป็นแรนดอม่ไป
ใช
ผูกคอตายใต้ต้นหัวงอก
โอเคมา
โอเคพร้อมแล้ว
พร้อมมากๆเลยค่ะ
มีเวลาจับเวลาไหมคะพี่นา
ค่ะ
ต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ต่อรอบคะ
ใช้ประมาณต่อรอบรอบละประมาณ5นาทีใช่ไหมคะ
ป่ะหรือเท่าไหร่ดี
หรือว่าประมาณ
ได้ไหมคะ 5 นาที
ได้โอเค
ใช่ 5นาที
ได้
อ่ะงั้นเรามา
โอเค
คุณตำรวจคะ
ตื่นเต้น
เรามาแจกอุปกรณ์กันดีกว่า
คุณ
ตำรวจ
แจก
ตำรวจคะ
อุปกรณ์นะคะ
อุปกรณ์ พร้อมกับกางเกงที่สีสัน
แล้วคือยัง
อาย
เอาไงกันดี
ไงหยิบเลือกเลยอ๋อเราปิดทีวี
เราต้องปิดนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะเห็นบ๊ายบายทุกคนี
อ๋อ ลาก่อนทีว เราจะไม่เห็นหน้าเราแล้ว
บายมอนิเตอร์
โอเค
ว้า
แล้วเงามันจะสะท้อนตรงนี้ไหม
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นเราเตี้ย
ไม่เรานั่งอยู่ไงเรานั่งอยู่ไม่เห็น
อ๋อโอเคเอายัง
เราจะอันนี้คือเลือกตามใจได้เลยเหรอคะ
เอามา แต่ว่าห้ามดูใช่
ให้เพื่อนใส่ให้ไหมคะ
ใส่เองก็ได้แต่ว่าห้ามดูข้างล่าง
โอเค
โอเค
งั้นเลือกเลยไหม
เอาเลย
หนึ่ง
เลือกเลย
ค่ะเอาเลย
หนึ่งสองสามอ้าว
เราเป็นคนไทป์เดียวกันนะพี่มิน
อ่ะ
หนูเอาอันไกลแล้วกันค่ะ
ใส่นะ ใส่นะ ใส่ได้เลยใช่ปะ
ใส่ไงอะ
ใส่ไม่ได้อ่ะนี่ไงเนี่ยพี่ ถูกปะพี่ พี่ถูกปะ
คือ
พี่ถูกปะ
หน้าดิฉันเป็นยังไงบ้าง
พี่มันยุ่งอ่ะที่หัวมาหนึ่ง หัวมันยุ่งอ่ะ
หน้าโอเค
ขอแป๊บนึง ของพี่ได้ละ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนิดนึงนะคะสายตาสั้นข
แต่ละคำหนูเอาลงมาหน่อยลูกเอาลงมา โอเค
ออนุญาตนะ สายตาสั้นขออนุญาตเดินไป อุ๊ยไม่สายตาสั้นมองไม่เห็นเขามา
มา
เห็นละได้ละ
ตื่นเต้นอ่ะ
ขอหันหน้าไปเลย
โอ้ย
อันนี้คือเริ่มจับเวลาหรือยัง
อะไรยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
3 2 1เริ่ม
โอเคมา
เงียบกันทั้งไลฟ์
พูดตรงๆว่าตรงนี้น่ากลัวมาก
ทำไมอ่ะ
ทำไม
พูดเฉยๆ
ไม่มีอะไรน่ากลัวกว่าทรงผมกันแล้วโป้
เฮ้ย ทำไมทุกคนต้องบูบี้ทรงผมเราอะแล้วเมื่อกี้ถามปฏิมาเลยบอกว่า
อย่างเป็นคนยังไง
Oh my god
อย่านะนี่คือจุดอ่อนฉันจะร้องไห้
มีเริ่มเลือกคนมาคิวได้แบบถูกมาก
ตอบสิตอบต้องถามอีกทีนึงทุกคำถามทุกคำถาม
ต้องตอบนะต้องตอบ
อย่าร้องไห้ดิ
โอเค อย่างเงี้ย ประเสริฐ
โอเค อย่ามองหน้าหนูดิ
ทำตัวไม่ถูกเลยเกมแบบนี้
โอ้ย
มีใครหิวน้ำไหม
ไม่ค่อย
แบบว่าหลังจากนี้แบบมีใครอยากแบบหลังจากไลฟ์เสร็จมีใครอยากแบบสั่งน้ำกินอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่อยากกลับบ้าน
ไม่มีตังค์
พี่มีนอยากกินปะ
ลดความอ้วนอยู่
อยากกลับบ้าน
จะอยากกินน้ำอะไรปะหลังจากเนี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
อืม
ภาษาอังกฤษพอได้ไหมพี่มีน
จัดมา
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
มีด
อีโต้
ซ้าย
อะไรนะ
ซ้าย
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 ขวา
หน้า
สู้หน่อยดี
เฮ้ย อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยถามฝั่งนู้นบ้างดิ
เราว่าคำมันแบบโคตรแบบมันกว้างไปอ่ะเรารู้สึกว่าแบบ
เออมันกว้างอ่ะ
ชอบแคบๆเหรอ
แล้วติงคิดว่าตัวเองเป็นคนยังไง
ใช่ใช่
ประเสริฐ
เฮ้ยเธอก๊อปปี้คำเราปะ
พี่มีนคิดว่าตัวเองเป็นคนยังไง
มันก็ต้องแบบมี
อืม
เลิศเลอ
คิ้ว
อ่า
อ่า
แล้วปีโป้ล่ะ
เราเหรอเราคิดว่าเราเป็นคนยังไงเหรอ
เออ
ตอบเลยตอบเลยตอบเลย
ช้า
สวย
โอเค
โอเค ปริมา
ว่าคิดว่าตัวเองเป็นคนยังไง
วันนี้แต่งชุดมานี่คิดว่าเป็นไง
สวย สวย
รู้ละรู้ละ
5 นาทีมันไม่5 นาทีมันไม่แบบ
อ่ะพี่นาคิดว่าตัวเองเป็นคนยังไง
ดูดี
อุ้ยมา
อ้า ว
ต้องช่วยกันคิวแล้วแหละ
อยากรู้สเปคลาตินอะ
อุ้ย
ชอบคนแบบไหนบ้าง
ชอบคนยังไงเหรอเธอ
ชอบคนน่ารัก
โอ้ย
แล้วพี่หน้าล่ะชอบคนยังไง
ชอบคนไงชอบคนไง
พี่หน้าเหรอชอบ คนดี กลัวมากเลยทุกคำพูด
โป้อะ
โป้อะ
เนี่ย
โอ้ชอบคนไง
โป้ชอบคนยังไง
ชอบคนเหมือนหยางหยางค่ะ
แล้วอย่างหยางเป็นคนยังไง
แล้วอย่างเป็นคนยังไงนะ
อย่างหยางเป็นคนยังไง
ร้องไห้นะร้องไห้นะ
ละ love perfect มีรักอย่างนะโอ้ โห ไม่ค่อยดีอย่าพูดถึงเขา
โอ้ยเราจะต้องช่วยกันฆ่าแล้วว่ะ
อ่า
ทำไงดี
สีผมหนูเป็นสีอะไรลูก
คือ copper
<laughs> สีอะไรนะ
copper
เออ อืม
copper yeah copper
หน้าโอเคไหม
แล้ว
คนมันไม่สนุกเลยอะแล้วมันจะ
เอ้
เอ้ยจริง
ฆ่ากัน
ยกลัวมันกลัวไปหมด
คือคำมันแบบ
อีก 57 วิ
มันอันนั้นน่ะ
อืม
ชอบกินน้ำอะไรชอบกินน้ำอะไร
เมลอนจูส
เฮ้ยขายเพลงปริมาคิดว่าแบบตัวเองเป็นคนแบบประมาณไหนเป็นแนวไหนแบบน่ารักอะไรอย่างงี้
พี่มีนคิดว่าพี่มีนน่ารักปะ
อืม
ว้าย ว้าย
โอ๊ย
มันเกิดขึ้นแล้วเหรอเอ้า
มันเกิดขึ้นแล้ว
ใช่เกิดขึ้นแล้วล่ะเพื่อน
คิวตัวเอง
พี่มินคิดว่าพี่มินน่ารักปะ
อืม yes
เอาไงดีเอาไงดีอ่ะ
มีนว่าพี่เป็นคนยังไง
เป็นคนแบบ จับ
รักพี่นานะคะ
Love you
คนดีของหนู
โอเคหมดเวลา
เฮ้ยเรา ต้องทายคำบนหัวเราด้วยปะ
คำแค่คำบนหัวเรา
ใช่
โอเค
หมดเวลาแล้วสำหรับรอบแรก
หมดเวลาแล้ว
โอ้ยกดดันมากเกมนี้
ซึ่ง
เออไม่คำมันแบบมันเรียกว่าไงวะ
ลองทายคำบนหัว ยากไหม
มันไม่ได้ยากแหละแต่ว่า
มาทำให้พูดยาก
มันทำให้พูดยาก
มันทำไมพูดยาก
อืม
ยกเว้นแต่คิวตัวเองเหมือนฉันอะ
อ่ะลองดูอ่ะลาตินคิดว่าคำบนหัวตัวเองคือคำว่าอะไร
คำบนหัวตัวเอง
หนึ่ง
คิดว่าเป็นไงคำว่า อะไรลูก
เท่
เท่
เอาออกมาดูเอาออกมาดูเอาออกมาดู
เฉลยเลยไหมเฉลย
ออกมาดู
เป็นคำว่า
เออหล่อเป็น
คำว่าอะไร
อ่ะพี่มีนอ่ะพี่มีน
คนคำว่า หล่อ
คำว่าสวยหรือเปล่า
ถูกต้อง
ถูกอุ้ยเก่งอ่ะ
เฮ้ย
เก่ง
ดูมาเยอะ
เฮ้ย
ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวตายตอนจบ
ได้คะแนนแล้วเนี่ยพี่มีน
โอเคค่ะ
อ่ะ
เขา
ของปริมาณ
ของสองคนนี้ยาก
เป็นคำที่
ของสองคนนี้ยาก
จริงเป็นคำที่ไม่ค่อยได้ใช้มัน
ไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะ
อ่ะคิดว่าเป็นคำว่าอะไร
แต่มันยากจริง
หรอ
จริงเป็นคำแบบยุ
ของเจ
แบบแรกพี่ไม่ได้คิดถึงแบบคำนั้นแต่พี่คิดถึงน้ำอ่ะ
คเก่าอ่ะ
จริงจริง
เป็นคำเออ
คำว่า
คำ
ไปเถอะเพราะว่ามันยากมากจริงๆ
จริงเหรอ
พูดมาเลย
เท่มั้ง
โอเคดู
ลองดู
มันยากจริงๆมันเป็นคำแบบโอ้โห
ค่ะ
โบราณนิดนึง
สมัย 90นะคะเกิดไม่ทัน
พี่หน้านะพี่หน้า
พี่หน้าเหรอ
จับ มีจับแล้วต้องมีอะไร
คำ เออ
ครู
ไม่ใช่เอามาดูเอามาดู
มาดู เป็นคำว่าเฟี้ยว
เปียว ของเราใช่ไหม
ของเจ
ของเจลองทายดู
เฟียว
เมื่อกี้เห็นถามเรื่องสีผม
อือหือ
คือหนูรู้สึกว่าทุกคนพยายามให้หนูพูดคำว่าส้มแต่หนูคิดว่ามันไม่ใช่คำว่าส้ม หนูคิดว่า
สีผมแอนน้ำอ่ะน้ำ something อ่ะ
เปียวฟ้าวหนูคิดว่ามันคือคำว่าแฟนตา
อ๋อ โอ๊ยติดแบนติดแบน
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ โอเค
เอาออกมาดู เป็นคำเป็นคำว่าโก้
โอ
ยากมาก
ยากอ่ะ
ส่งมาให้
คุณตำรวจคะ
โอเค
คุณตำรวจชอบกางเกงสีกางเกงมากเลย
รอบนี้ <laughs> ก็มีคนโดนคิวซึ่งคนที่คิวก็คือตัวเอง
ก็คือคิวตัวเอง
ว้าย
ว้าย
ก็คือใครได้คะแนนไปเท่าไหร่บ้าง
ไม่ได้สติหลุดบ่อย
คะแนนสรุปคะแนน
คือมีนได้1 คะแนนเพราะว่า
เพราะว่าทาย
โอ้ติดปี
ติดลบ
ถูก
โป้-1
พี่มีนได้1 คะแนนเพราะว่าทายถูกเป็นคำว่าอะไร
ใช่แล้ว
อุ้ยเก่งอ่ะน่า
เดี๋ยวเรามีอีกเราต้องมี
ดูจากการทายไงเมื่อกี้
คือหนูอะเป็นคนน่ารักไงก็
อีกรอบไหม
โอ้ย
เลยแบบ โดนเฉยเลย
เมื่อกี้ชัดๆอะ พี่มีคิดว่าเต็มเป็นคนน่ารักไหมคะเต็มเต็ม
ตอนแรกอะสตันนิดนึงแบบ
ใช่ยัง
ตอนนี้เลยเหรอ
ไป
แกคิวตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
เพราะแต่เวลามันก็เหลือน้อยแล้วนะเมื่อกี้
ขอเอาค่ะจริงมันเหลือ58วิเมื่อกี้
แต่นี่
มา
ก็เลยรีบคิวตัวเอง
ยังไม่รู้ตัวเลยว่าโปโดนคิว
เกมประมาณกี่ตาคะพี่พีดีแล้วแต่เวลาโอเคก็เรื่อยๆ
เล่นจนสักชั่วโมงหนึ่งไหม
จริง
ตี 2ก็ไม่จบนะ
หนูขอชนะบ้างเหอะมา
มา
จบเลย
เสิร์ฟเลย
ซึ่งโป้ได้พูดกับพี่ก่อนไลฟ์ว่าโป้ชนะเกมนี้ทุกตา
ขอ
จริงตอนเล่นกับพี่ฟอกับ
ตอนนั้น พี่เจิ้น
พี่เจิ้นน่ะ
จริงเหรอ
มา
แต่มันเป็นคำที่แบบคำรอบตัวที่มันอันนั้น
รอบนี้ขอคนสุดท้ายได้ไหมอยากได้คำแบบ
อ๋อ
ขอคำสุดท้าย
อยากหยิบก่อนเลยอยากได้คนสุดท้าย เอาเลยเอาเลยตินหยิบเลยตินหยิบ
ปอหยิบเลย
โอเคตินหยิบก่อน
ก็คือมุมเดิม
แล้วเหลือให้เราโอเคส่งมาให้ได้ไหม โปโปส่งมาให้ได้ปะ
ฝั่งนี้ใช่ไหม
คือเราจะใส่ไงให้เราสวยอะ
ไม่สวยมันแต้ผมไปแล้ว วอแต่ละคำ
ว้า
ขอสังเกตก่อน ขอสังเกตก่อนหันมาหน่อย
ของหนูง่ายเหรอ
โอเค
โอ้
เห็นไหม
ต้องทำไงให้ลาตินเห็น ไม่เป็นไร โอเค เดินต่ำๆ
เห็นไหมคะ
ลาตินสายตาสั้นนะคะขอเวลาแป๊บนึง
คอนแทคเลนส์หมดอายุแล้ว
โอเค
ทุกคนต้องฆ่าใจก่อนแน่เลยอ่ะ
เป็นเกมที่พี่เครียดมากเลย
เย่
เริ่ม
เราขอพูดนิดนึง เมื่อผ่านมานี้ตอนแรกเราพูดถึงเรื่องอะไรกันนะ
ถามใคร
ถามทุกคน
เรื่อง เกม
อ๋อเออ
งาน
งานอะไร
ที่เพิ่งผ่านมา
อ่า
21 20 21นี้
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
อยากไปเข้าห้องน้ำจัง
มีอะไรบ้างนะ
ใช่
มีอะไรบ้างอะที่
มีเต้น
อ่าอะไร
มี <laughs> มีเหนื่อยเหนื่อย
ฮะ
มีเหนื่อยเหนื่อย
อ๋อมันเหนื่อยมันเหนื่อย
อืม
ชอบจังเลยที่ทุกคนเอาเท้าขึ้นมาแล้วก็
อืม
เครียดอะเครียด
แล้วพี่น่าเคยได้ไปแบบไปออกงานบ้างยัง
ไม่เครียด
ได้ไหม
งานอะไรอะคะ
ตอบอย่างนี้ได้ไหมพี่พีดี อืม
งานอะไรอะพี่
อืม
งานคอนเสิร์ต
อ่า
คอนเสิร์ตนี้แนวไหนอ่ะ
โอ้ย ถามใครหรอ
ถามเลยร้อย
ร้อยร้อย
ปริมาคิดว่าตัวเองเก่งเรื่องไหนบ้าง
ไม่มีอ่ะ
อ่ะชอบด้านไหนที่สุด ชอบด้านไหนที่สุดสมมติ3ด้าน
มีอะไรบ้าง
singing dancing 2ด้านดีวะ
ทุกคนเรามาเล่นภาษาอังกฤษกันก็ได้ต่อจากนี้
เออก็ไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่เก่งทั้งด้านอ่ะ
ถ้าชอบอ่ะชอบทำอะไร
เออ
ชอบ ไม่ชอบสัก
เวลา
โอ้ย
เองจะไม่เอาอะไรเลยไม่ได้นะ
เห็นเป็น
ร้านชาย
เห็นเป็นดาว TikTok นะดาว TikTok อ่ะ
เออชอบร้องแล้วกัน
โอเค
อืม
มันแล้วใน TikTok ต้องร้องอย่างเดียวเลยเหรอ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
อ่ามา
ฟังหน่อยเลย
เย้
ลาตินพี่มีคำถามเวลาแบบวงเราก็จะมีกฎใช่ไหมซึ่งกฎวงเรามีอะไรบ้างที่แบบภายในแบบหมายถึงว่าเวลาไปซ้อม
อืม
แล้วแฟนคลับจะได้รู้ว่าแบบเวลาเราอะไรอย่างงี้
อะไรเงี้ย เวลาไปซ้อมมีกฎอะไรบ้าง
ห้ามซักผ้าหลัง5 ทุ่ม
ไปซ้อมไปซ้อม
ซ้อม
เริ่มซ้อม6 โมง แต่ถ้าเลิก
เอิ่ม
เลทมากเลยค่ะ
10
เริ่มซ้อม6 โมงแต่ว่าเลิกก็เลทเรื่อยๆเรียกเป็นกฎได้ไหม
อืม ก็ได้เลย
อืม
เราที่ผ่านมา10 วันนี้เขาไปทำอะไรกันเนาะ หกคนที่ไปอ่ะ
อ่ะฉันไปทำอะไรฉันไปทำอะไร
ไปทำอะไรไปเที่ยว
ไม่
โอ๊ยทำงานไปทำงานไป
ที่ไปกรุงเทพ ที่ไปกรุงเทพมารอบเนี้ย
เขาอะที่เขากับปริมาไปกรุงเทพ
ไปทำงาน
งานอะไร
งานอะไร
โปรโมท
โปรโมทอะไร
เพลง
เพลงอะไร
อัลบั้มที่1 <laughs> 48
ชื่อเพลงว่า
ผูกพันนิรันดร์
โอเค
อืม
เอ้ยอยากถามพี่มีน
ค่ะ
ภาษาอังกฤษพออะ
พี่มีนพูดพี่มีนพูดแล้วพี่มีนพูดแล้ว
แล้ว
หนูไม่ได้พูด หนูไม่ได้พูด ก็เจถามว่ามีคำถามหนูก็ค่ะ
ไม่ก่อนหน้านั้นที่บอกลาตินอ่ะ
ชื่อเพลงว่า
อ๋อเหรอ
ใช่
โอเค รู้คำอยู่แล้วแล้วหลุด
โอเค
โอ้ย
เออ
ยากอ่ะ ใครก็ได้ฆ่าหนูหน่อยดีอยากรู้
เออ
ไปทำอะไรมา
กินข้าว
เยี่ยมสุดยอด
ที่เราไปด้วยกันน่ะ
ที่ไปกรุงเทพ
ที่ไปด้วยกันอ่ะ
ฮะ
ที่เราไปด้วยกันน่ะ
ไปด้วยกัน ไปเดินห้าง
ไม่ในที่ไปด้วยกันชอบงานไหนที่สุดที่อยากให้อยากที่อยากเจอแฟนคลับอีกอยากไปอยากแบบที่ไปทั้งหมดเนี่ยชอบงานไหนที่สุด
แปะมือ
เหรอ
ใช
น่าชอบไห่ม
แล้วเราแบบพวกเต้นอะไรอย่างเงี้ยพวกเต้นอ่ะ
ก็ชอบ <laughs> ก็ชอบ
อื
รู้สึกอยากฆ่าใครสักคนหนึ่งเลยอ่ะยากอ่ะ
ม
อีก1 นาทีทุกคน
Do you wanna speak English?
Yeah, I can speak English.
No. Do you wanna speak Chinese with me?
But I know.
Hmm?
โอเคไม่มีอะไร
Chinese?
พี่น่ะ
อะไร
ถนนภาษาอังกฤษคืออะไรคะ
พี่รู้แล้วว่าคำพี่คืออะไร
ตินมันเจาะจงเกินไป
รู้ทุกคนแล้วตอนนี้เหลือคนเดียวไม่รู้
จริง ฉันนั่นแหละไม่รู้
ปีโป้ภาษาอังกฤษพอได้ไหม
ไม่ได้
โป้เล่นหน่อยขอร้อง
Yes.
โอเค
Yellow
ชอบ
นัดกันก่อนไหม
ชอบ ชอบ
Like.
ไป แต่เร็วๆสิเร็วๆเดี๋ยวไม่สนุกกลับ
Go. Back.
ไม่
No.
ใช่
Yes.
ซ้าย
Left.
บน
Up.
หยุด
Stop.
หยุดได้แล้วหยุดได้แล้ว
เดิน
Walk.
อะไร
ไม่
โอ้ยยากอ่ะ
ยากอ่ะ
อุ้ยแม่สาว TikTok ของฉันสวยจัง ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
หมดค่ะ
คำมันแบบ
ทายมาจากทางนู้นบ้างไหมคะเมื่อกี้มาทางนี้ทายก่อนแล้ว
High touch
โอเค
เฮ้ย
พี่หน้าล่ะพี่หน้า
โรดโชว์
อ่า
เอ อ
คำว่าเต้น
อ่า
เฮ้ย
มาโป้
ฉันก็ไม่รู้ของฉัน
ฉันเนี่ยไม่รู้
เดา
เดา
เดินสาย เดิน no อ่
ทายได้ทีเดียวทาย
ครั้งเดียวได้
า
ได้ที
ครั้งเดียว
แค่ครั้งเดียว
เดียว
อ่าอ่า
ออกมาดูออกมาดู
อ่ะถอด
มาดู
เกือบแล้ว
เดิน
อ่ะลาติน
เอ็นเพเชอร์
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่แกก็โดนไปแล้วสิ
พูดมาแล้ว
เอาเหรอ แพมแพม
อ๋อสาย
เป็นคำคู่กันเดินสาย
กฎของพวกเรา
อ๋อ
เออ
ข้ามเลทเกือบแล้วนะ
เออคำว่าเลนเนี่ย
เกือบละอุ้ย
เลดเลด
ทำไมเราต้องพูดภาษาอังกฤษทำไมไม่พูดภาษาไทย
พอดีว่าคนอินเตอร์
หรือว่าเซนมันบอกว่าห้ามพูดคำว่าสายแบบ late อะห้าม
Insert insert ไม่มีเลย
late คือละตินพูดแบบพี่แบบเฮ้ยทำไมมันไม่พูดภาษาไทยเนาะ
เออทำไมพูดสายสองสามรอบแล้ว
คือตอนเนี้ยกระดานอะไม่ที่ไม่มีคะแนนคือฉันกับแกนะลาติน
สู้
ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรเราสู้เขา
คือหนู
มันต้องมีเกมตัดสินไง
โอ้
คือหนูขอชนะสักเกมได้ไหมอะ
ไม่
คือเล่นข้างนอกนี่เหมือนแบบมีองค์ลง
แกขอใครนะแกขอใครชนะนะ
ขอตัวเองนั่นแหละ
ไม่ข้างนอกมันไม่ pressure ไงในนี้มันโดนบทลงโทษไงถ้าเล่นกันเองก็ไม่ม
เฮ้ ย
ี
ทำไมโดนบทลงโทษตลอดเลย
เออ ไม่แน่เกมอาจจะพลิกก็ได้ตอนนี้รอคำอยู่นะคะ
จริงๆอยากเคยอยากเล่นหมวดพวกคำพวกแบบฮะแบบอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย
งอน
เออมันคำง่ายนะอย่างนั้นอ่ะ
อุทานเนาะ
คำแบบ
เออ
ฉันเธอ
อันนี้จะเล่นกันแบบ
เออ ครั้งที่แล้วที่เล่นกับพี่
ครั้งที่แล้วที่เล่นน่ะเคียร่าโดนคำว่าหนู
แม่เนียนอะเล่น
นี่เป็นคนคิดฉันว่า
เออ
จะได้ปะ
คนคิด
อืม
พูดออกมาคำแรกเลย
โอ้ย
ใช่ไหมมันรู้ตัวแต่มันพูดอ่ะ
น่ารัก
มันชิน
จะแบบเราก็ยังไม่ได้เนาะ
เออ
ต้องแบบดิฉันกระผม
อ๋อเจ้า
อ๋อเจ้าคุณ
อ่ะ
เดี๋ยวพี่น่าจะ speak Korea แล้วนะนิดนึง
พี่
นานึ่น
หยิบให้หน่อยอันไหนก็ได้
อ่ะเกมสุดท้าย
เกมสุดท้ายแล้ว
ที่หนูเห็นคำไม่ชอบ
ยาก
โอ้ย
ยาก
ขออนุญาตนะฮะ
เหมือนเมื่อกี้เขาได้ยิน
ยาก
ขออนุญาตนะฮะ ตื่นตื่นตื่น
โอ้ดูพี่หน้าหน่อยดิว่า
ว้ายขอโทษค่ะ
คำว่า โอเค
อืม
ว้า
พี่มีนสีผมอะไรคะ เร็วตอบสิ
พูด
ตอบสิ
รองเท้า
หรอ
ไม่สีถามว่าสีผมอะไร
ตอบไปก็ได้
อันนี้คือพี่
ตอบไปก็ได้ตอบไปก็ได้
อันนี้คือพี่ทำสี
เฮ้ยพี่มีนพูดแล้ว พี่มีนพูดแล้ว
โอ๊ย
<laughs> พูดแล้ว
ใช่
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 ตอบอะไรก็ได้ไม่ถามตอบอะไรก็ได้ใช่ไม่ได้พูด
ตอบอะไรก็ได้ใช่ปะพี่มีนถาม
พี่หนูว่าตอบอะไรก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ตัวตลอดเลย
<laughs>
อยากยิงอ่ะอยากช็อตมากเลยอ่ะแต่ละคำอ่ะ
ใจมันนะ
เออ ปีโป้รักอย่างขนาดไหน เกมนี้ไม่มีสิทธิ์ชนะแล้วสินะ
จริงเกมนี้มันยากมากเลยอ่ะ
อยู่เงียบๆดีแน่ <laughs> absolutely แปลว่าอะไร
อย่างแน่
คนที่โดนลงโทษ
บทลงโทษ
พูดตามสคริปต์เลยจ้ะ
เราไม่มีเบรกอะเนาะในครั้งนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะต่อเลยด้วย
ค่ะ